คือตอนนี้ก็ไวรัสตัวใหม่ๆมันก็มานะความจริงไวรัสมันก็อยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะ มันเกิดก่อนมนุษย์อีกนะไอไวรัส ไอไวรัสตัวใหม่ๆมาทั้งหมดเนี่ยนะ ก็อธิบายพื้นฐานนิดหนึ่งไอไวรัสเนี่ยตอนมาอยู่นอก host หรือนอกสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะมันจะเป็น particle มันไม่มีชีวิตนะมันเป็นแค่ DNA แต่ถ้าว่าไหลมันเข้าไปใน เซลล์ของสิ่งมีชีวิตได้แล้วมันก็จะไป ขยายจำนวนนะโดยการ มุ่งเป้าไปที่ไมโตคอนเดรียนะที่ในเซลล์เนี่ยมันจะไปยึดไมโตคอนเดรียแล้วก็ทำการแบ่งตัวนะครับอันนี้มันจะมีสารจากพืชอันนี้ก็รู้กันมานานแล้วว่าชื่อเรสเวอราทรอลเนี่ยมันจะไปยับยั้ง ไม่ให้ไอ้ไวรัสเนี่ยเข้าไปในเซลล์ได้มันไปขัดขวาง การที่ไวรัสจะเข้าไปในเซลล์นะฮะแล้วมันก็จะไปยับยั้ง การแบ่งตัวของ ไอ้ไวรัสตัวนี้นะฮะโดยการไป หยุดการทำงานของโปรตีนนะฮะ ที่จะให้ไอ้ไวรัสมันแบ่งตัวดังนั้น โรคทุกโรคที่มาจากไวรัสนะฮะไอ้เรสซอลนี้เอาอยู่หมดครับ รวมทั้งไอ้โรคที่ร้ายแรงถึงชีวิตก็ไอ้โควิด -19 เนี่ย ไอ้เรสซอลนี่ก็เอาอยู่นะฮะมีงานวิจัย paper ตีพิมพ์ออกมาหลายสิบ บทความนะครับว่ามันสามารถที่ไปยับยั้ง การแบ่งตัวของไอ้ไวรัสตัวนี้ครับดังนั้น ถ้า เข้าใจตรงนี้นะไอ้โรคหวัดนี่ถ้าคนที่รับทานเรสซอลได้ลืมไปเลยนะไปถามว่าครั้งสุดท้ายเป็นหวัดเมื่อไหร่ก็จำไม่ได้ ครับ เป็นแบบ กว้างๆนะก็มีแบบสังเคราะห์แล้วก็แบบที่สกัดจากธรรมชาติ แบบสังเคราะห์เนี่ยเนื่องจากว่า สารเรสซอลในธรรมชาติมันมีอยู่น้อยมากนะอย่างเช่นองุ่นเนี่ยมันจะอยู่ที่ผิวนะในองุ่น1 กิโลเนี่ยมันมีสารเรสซอลอยู่แค่ 1.5 มิลลิกรัมเอง นะดังนั้น ในทางการค้าเขาก็จะไปใช้วิธีการสังเคราะห์ทางเคมี นะ เพื่อที่จะเลียนแบบไอ้ เรสซอลที่มาจากธรรมชาติ แต่ก็มีข้อเสียคือร่างกายดูดซึมได้น้อยได้ต่ำนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผล นะมีข้อดีอย่างเดียวสารสังเคราะห์นี่มันถูกแค่นั้นเอง ส่วนที่จะได้ผลจริงๆเนี่ยต้องเป็นแบบสกัดจากธรรมชาติ ที่มาจากพืชจริงๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบกว้างๆครับ ส่วนในท้องตลาดนี่ก็จะเป็น
อย่าง ผลหม่อน
แบบเคมีสังเคราะห์เกือบทั้งหมด ครับ
อย่างผลหม่อนนี้ใช่ไหมที่
มันมีหลายชนิดนะมีอยู่ประมาณ20ชนิดที่มาจากพืชนะครับ ส่วนในบ้านเราก็จะมีนอกจาก หม่อนหรือว่ามันเบอรี่แล้วก็ยังมีในขนุนนะ แต่ขนุนมันอยู่ที่เปลือกนะแล้วก็ในถั่วลิสงก็เยื่อบางๆ แต่ว่าถั่วลิสงเนี่ย เราไม่สามารถทานดิบได้ทานดิบแล้วท้องอืด ดังนั้นเราต้องไปคั่วให้มันสุกนะพอสุกปุ๊บเนี่ยไอ้เยื่อหุ้มมันก็จะ ถูกทำลายไปเพราะมันมีความร้อน นะดังนั้น ก็รับทาน จากสกัดเนี่ยดีที่สุดครับ
แต่ก็ถั่วปัจจุบันก็ยังมีปัญหาใช่ไหมฮะ
ถั่วนี่รับทานเข้าไปก็เจอสารก่อมะเร็งเพราะว่า ถั่วนี่เป็นพืชน้ำมัน นะแล้วบ้านเราอยู่ในแถบร้อนชื้นเชื้อราเจริญเติบโตได้ดี ในถั่วเนี่ย พบปนเปื้อนหมด 100% นะครับถั่วลิสงเนี่ยนะ ปนเปื้อนหมด 100% ดังนั้นอันหนึ่งอันนี้เป็นตั้งเป็นข้อสังเกตนะ คนที่ทานมังสวิรัติเนี่ย นะหรือทานไอ้พวก เวจิเตเรียนเนี่ยนะไอ้กินแต่พืชเนี่ยนะ เขาจะต้อง รับทานโปรตีนด้วยแต่เขาไม่กินเนื้อสัตว์ไงโปรตีนมันอยู่ในเนื้อสัตว์แต่ในพืชก็มีและพืชที่ มีโปรตีนเยอะและราคาถูกก็คือถั่วลิสงเนี่ยครับ ต้องเป็นข้อสังเกตนะมังสวิรัตินี่ไปจบที่มะเร็งนะครับ นะเพราะว่า โปรตีนเกษตรมันทำมาจากถั่วลิสงครับแล้วถั่วลิสงมันปนเปื้อนหมด 100% นะครับ แล้วก็เขาทานทุกวันนะ คนเราไม่ทานโปรตีนไม่ได้นะไม่ทานโปรตีน ตัวมันก็จะเหี่ยวไปเลย <laughs> ไม่มีแรงทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยนะ แต่พอไปกินโปรตีนเกษตรก็ไปเจอไอ้เนี่ยครับ เจอสารก่อมะเร็งที่ชื่ออะฟลาท็อกซินที่มาจากเชื้อรา ส่วนถั่วเหลืองถามว่ามีไหมก็มีนะถั่วเหลือง รามันก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ดังนั้นพืชตระกูลถั่วทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ประเทศไทยอยู่ใน ส่วนที่ แถบร้อนชื้นนะมันเอื้ออำนวยกับการเจริญเติบโตของเชื้อราครับ ซึ่ง เราก็ รู้ปัญหาแล้วทุกคนก็รู้ปัญหาหมดเลยครับเขาก็บอกให้ไปเก็บที่เย็นแห้งนะฮะไอ้พวก อาหารพวกนี้แต่ประเทศไทยมันจะเอาที่เย็นแห้งที่ไหนมาครับมันร้อนชื้นนะครับ เราก็เลยทำวิจัยขึ้นมาเพื่อที่จะไม่ให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ครับอันนี้ก็เป็น เทคโนโลยีที่เราทำโดยที่ว่าพอมันไม่มีเชื้อรา มันก็ไม่มีสารพิษจากเชื้อราอันนี้ก็เป็นอะไรที่ตรงๆนะ แต่เชื่อไหมครับ ในความรู้แค่นี้ทำกันมา 40-50 ปียังทำไม่ได้นะ ดังนั้นเครื่องเทศ โดยเฉพาะไอ้ พริกป่นซึ่งเป็นเครื่องเทศที่พบ การปนเปื้อนสูงที่สุดเลยนะครับพริกป่นเนี่ยนะครับปนเปื้อนหมด 100% นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์แล้วเราก็มีคำตอบให้แล้วนะครับ แล้วเราก็ผลิตมา
คือ อาจารย์ผลิตเรียบร้อยได้ถ้าสามารถชนะได้แล้วทำได้แล้ว
ครับ ได้แล้วฮะที่เรารู้เพราะเราส่ง ทดสอบที่เซ็นทรัลแลบนะเซ็นทรัลแลบก็เป็นแลบกลางของประเทศไทย นะซึ่งมีความน่าเชื่อถือที่สูง อย่างไรก็ตามการทดสอบก็ไม่ถูกนะครั้งหนึ่งก็แพงแต่เราก็ต้องทำครับ เพราะถ้าไม่ทำเราไปอ้างไงครับว่าของเราปลอดสารก่อมะเร็งนะครับ ส่วนคนอื่นเขาก็ไม่ตรวจครับเพราะตรวจไปก็เจอก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเจอแล้วเนี่ยทางฝั่งเราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะต้องทิ้งนะ แต่ในทางความเป็นจริงไม่มีใครทิ้งไงครับ ดังนั้นเรา แก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือไม่ให้มันมีรามันก็จะไม่มีสารก่อมะเร็งตัวนี้ออกมาครับ ฟังดูง่ายนะ แต่ในความจริงไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะมันก็ทำกันทั้งโลกยังทำไม่ได้ครับ ที่ไม่ให้เกิดรา
มีแต่อาจารย์ทำได้คนเดียวนะครับ
ตอนนี้ก็ เราเคลมว่าอย่างนั้นนะเพราะเราก็สืบค้นข้อมูลทั้งหมดก็ยังไม่มีใครทำได้แล้วเราก็เลยไปจดสิทธิบัตรไว้นะครับ เรื่องการ จัดเก็บพืชผลทางเกษตรเพื่อไม่ให้มันมี สารก่อมะเร็งที่มาจากเชื้อราครับ รวมทั้งกาแฟนะกาแฟ ราตัวที่สร้างสารก่อมะเร็งนี่มี2ตัวหลักๆนะตัวแรกชื่อ Aspergillus flavus อีกตัวนึงชื่อ Aspergillus ochraceus ไอ้ ochraceus เนี่ยมันสร้างสารก่อมะเร็งชื่อ ochratoxin A ครับอันนี้ปนในกาแฟนะครับ อันนี้ไอ้ความรู้พวกนี้มันน่าเสียดายที่ประเทศไทยเราไม่ให้ความสำคัญนะครับ ผู้ประกอบการก็เฉยเมยก็ค้ากำไรอย่างเดียว นะผลลัพธ์ก็ไปอยู่ที่ผู้ บริโภคนะฮะ คนไทยจะตายจากมะเร็งปีอะไรเป็นแสนๆคนนะครับ ไอ้ที่ ไอ้โฆษณามากไอ้เมาไม่ขับนี่ปีหนึ่งหลายร้อยล้านนะครับโฆษณาแต่ว่า คนไทยตายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ยปี20,000กว่าคนเองครับ ที่ตายเป็นแสนๆนี่ไม่พูดกันเลยครับ ในรายละเอียด เชิญ ไป ร่วมสัมมนากับเรานะครับบน TikTok นะครับ ก็เชิญชวนนะครับให้ไป ฟังใน TikTok นะครับซึ่งเราก็จะมี การนำเสนอ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งจน 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับในวันพุธ วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ครับ